สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อังคารที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้Fear Index สี่สิบหก จากเมื่อวานนี้ สี่สิบห้า คลิปนี้มี สองสาม ข่าวดังๆ มาเล่าสู่กันฟัง ข่าวทั้งของลุง Trump จะทำในเรื่องของเอ่อ อี ที เอฟ แล้วก็ทำเรื่อง Stablecoin แล้วก็ข่าว Binance พนักงานเล่นไม่ซื่อนะกว้านซื้อโทเค็นก่อนที่มันจะเปิดตัว และพอวันเปิดตัวก็เทขายนะครับ มาพูดถึงข่าวลุง Trump ก่อนนะล่าสุดมีข่าวว่า ซี อี โอ ของ Crypto dot com เนี่ยออกมาทวีตประกาศบอกว่า Crypto dot com กับ Trump Media และเทคโนโลยี วางแผนที่จะเปิดตัว อี ที เอฟ ร่วมกันนะ อี ที เอฟ ที่จะรวมถึง Native Token ของ Crypto dot com เหรียญ Crow และก็ Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ บางสื่อข่าวเนี่ยเขียนว่ามันมีข่าววงในรั่วออกมาแล้วว่าจะมี สาม กองทุน กองทุนที่เป็น Bitcoin อี ที เอฟ แบบโดดๆ กองทุนที่เป็น Bitcoin และ Ethereum มัดรวมกัน และก็กองทุนที่รวมถึงนี่นะครับ Bitcoin อี ที Solana Crow และ เอ็กซ์ อาร์ พี ห้า โทเค็นมัดรวมกันเป็น หนึ่ง อี ที เอฟ นะ ตรงนี้เป็นเรื่องดี แต่แน่นอนต้องผ่านหน่วยงาน เอส อี ซี ต้องผ่านขั้นตอนนะ และเป็นสิ่งที่นักลงทุนจับตาแน่นอน ว่าถ้าผ่านขั้นตอนถ้าผ่าน เอส อี ซี เนี่ย ประธาน เอส อี ซี คนใหม่กล้าหรือเปล่า กล้า delay อี ที เอฟ ของลุง Trump หรือเปล่า หรือกล้าปฏิเสธหรือเปล่า เพราะถ้าปฏิเสธคุณพอลแอตกินอาจจะถูกเปลี่ยนตำแหน่งจากประธาน เอส อี ซี เป็นประธานตะเวนชายแดน ยู เอส เม็กซิโกหรือเปล่านะครับ ก็มาจับตาเรื่องนี้ ตอนนี้ยังไม่เปิดตัวนะ ตอนนี้เป็นแค่ข่าวนะครับ ต่อไปมาพูดถึง stablecoin ของลุง Trump กับข่าวที่บอกว่า World Liberty Financial เตรียมเปิดตัว stablecoin บนเชนของ Ethereum และ บี เอ็น บี stablecoin ที่มีชื่อว่า ยู เอส ดี วัน ชื่อสวยมาก และเป็น stablecoin ที่หนุนด้วย ยู เอส ดอลลาร์นะครับก่อนอื่นต้องอธิบายก่อน ที่เราเล่าไปในเรื่องของ อี ที เอฟ เนี่ย เป็นในฝั่งของ Trump Media and Technology Group นะ ส่วน Stablecoin เนี่ย เป็นฝั่งของ World Liberty Financial ซึ่ง World Liberty Financial เนี่ย เป็น DeFi Platform นะ ประเด็นคือ สอง เรื่องเป็น สอง นิติบุคคลนะ ส่วน World Liberty Financial เนี่ย ลุง Trump มีตำแหน่งนี่นะครับ เป็นตำแหน่ง Chief Crypto Advocate ลูกชายคนกลาง Eric Trump มีตำแหน่ง เว็บ ทรี Ambassador ส่วนลูกชายคนเล็ก Barron Trump มีตำแหน่งเป็น DeFi Visionary นะ ทีนี้ World Liberty Financial เนี่ย เตรียมเปิดตัว Stablecoin Stablecoin ข่าวเขาบอกว่ามีการวางแผนมาหลายเดือนแล้ว แต่ ยี่สิบ วันที่แล้วเนี่ย มันเริ่มมีการทดสอบ มีเริ่มมี on-chain activity แต่ยังไม่เปิดตัวให้เทรดนะครับ สิ่งที่นักลงทุนจับตาคืออะไร โลก stablecoin เราทราบดี คู่แข่งเยอะมาก มีไม่รู้กี่ร้อยยี่ห้ออของ Ripple ของ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็มี อาร์ แอล ยู เอส ดี ของยกตัวอย่าง PayPal ก็มี พี วาย ยู เอส ดี Gemini ก็มี Gemini Dollar แล้วก็อีกไม่รู้กี่ตัวนะ ตรงเนี้ยนึกภาพสมมุติยกตัวอย่าง Central Exchange Coinbase Kraken Binance ยู เอส ถ้าต้องเลือกว่าจะเอาเหรียญไหนเข้า Exchange เนี่ย ระหว่างยกตัวอย่าง อาร์ แอล ยู เอส ดี กับ ยู เอส ดี วัน ของลุง Trump เนี่ย แน่นอนต้องเลือกของลุง Trump เพื่อความอยู่รอดนะ ศูนย์ข่าว Cointelegraph เขาเขียนข่าวนี่นะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่หลายคนจับตาคือในส่วนของ conflict of interest ผลประโยชน์ทับซ้อนนะ ผลประโยชน์ทับซ้อนเพราะอะไร ลุง Trump ลูกชาย ลูกชายคนเล็กมีเอี่ยวนะ ล่าสุดลุง Trump ออกมาประกาศว่าอะไร ผมต้องการให้สภาคองเกรสผ่านกฎหมาย stablecoin เพื่อสหรัฐอเมริกาจะได้เป็นที่หนึ่งด้านอุตสาหกรรมคริปโตนะครับ คือตรงเนี้ยถ้ามันไม่มีอะไร ถ้ามันไม่มีการตรวจสอบอะไร ก็ดีไปก็มูลไปก็กาวไปนะ แต่ถ้าเกิดมันมีการตรวจสอบขึ้นมาเนี่ยนะ มันมีการยกตัวอย่างอภิปรายไม่ไว้วางใจเหมือนบ้านเราเนี่ย ของลุง Trump กับสิ่งที่เกิดขึ้น สภาเปลี่ยนจากสภาเป็นโฮมสเตย์ได้เลย อภิปรายกันไม่ต้องกลับบ้านแน่นอนนะลุ้นว่าไม่มีอะไรนะ แต่ถ้ามันมีตัวอื่นเรื่องอื่นๆเนี่ย หลายคนมองว่าอาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ เพื่อนๆคิดยังไง ลุง Trump จับมือกับ คริปโต ดอท คอม จะทำ อี ที เอฟ แล้วก็ในส่วนของ DeFi Platform ที่ครอบครัวลุง Trump มีเอี่ยวเนี่ย จะทำ Stablecoin คิดไง คอมเมนต์เข้ามา ต่อไปสั้นๆนะครับ มาพูดถึงข่าวที่บอกว่า Binance suspend employee for misconduct in trading probe นะ หรือ Binance พักงานพนักงานเพราะพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม หลังสืบสวนสอบสวนเรื่องการซื้อขายโทเค็นเรื่องการเทรดนะ เรื่องนี้เนื้อๆเลย พนักงานกว้านซื้อโทเค็นก่อนประกาศ listing นะ ที่ผ่านมาถ้าใครจำได้ Coinbase พนักงาน ไอ ที กว้านซื้อเหรียญก่อน Coinbase ประกาศ listing สุดท้ายติดคุกนะ แล้วก็ เอ็น เอฟ ที Project หลายต่อหลายแพลตฟอร์ม หลายต่อหลาย Marketplace พอมีการ list project ที่ขายดีเนี่ย พนักงานแอบรีบซื้อ แอบรีบประมูล แล้วก็มา resell นะครับ เรื่องแบบนี้ส่วนตัวผมมองว่าไม่มีทางหมดนะ ไม่มีทางหมดแน่นอน นึกภาพอย่างพวกเราเนี่ยอย่างผมเนี่ย ผมไม่อยากทำผิดกฎหมาย ผมไม่อยากติดคุกนะ แต่สมมุติผมทำงาน Binance นะ ไม่ต้องทำงาน ไอ ที ไม่ต้องทำงานนั่งโต๊ะก็ได้ สมมุติผมเป็นแค่ภารโรง สมมุติผมไปถูพื้น แล้วผมได้ยินเขาบอกว่า เฮ้ย ศุกร์นี้จะ list เหรียญนี้ เสาร์นี้จะ list เหรียญนั้นเนี่ย ผมอาจจะไม่นึกถึงคุกถึงตารางแล้วนะ ผมนึกสองอย่าง Ferrari หรือ Lamborghini นะ เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงนะ ถ้าเราเป็นพนักงาน Binance เรื่องแบบนี้จะมีทางปิดกั้นได้ไหม คิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม